ສະບາຍດີທຸกคน บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลทางในและต่างประเทศ มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ ตำบักหุ่งหรือว่าตำหลวงพระบางนำกัน มากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ เฮ็ดเส้นใหญ่ๆ อืม นัวน้ำปูคัก ได้แคบติดมันมากินนำมื้อนี้ เดี๋ยวลวกหมี่ ผักสลัด มะเผ็ดหวานมากับ ໃກ້ຊິຮອດປີໃໝ່ແລ້ວທຸກຄົນ ມີແຜນໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ເດີນທາງໄປທ່ຽວໃສກໍຂໍໃຫ້ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພເດີ້ທຸກຄົນເດີ້.
คลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี.